ครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ข้อยมาฮอดไสนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านชุมแสงครับพี่น้องครับตำบลชุมแสงโอ้บ่แม่นบ้านโนนแดงครับบ้านโนนแดง บ้านโนนแดงตำบล ตำบลโนน เอ่อชุมแสงครับอำเภอสตึกจังหวัด บุรีรัมย์ครับมื้อนี้เรา พาน้องเบียร์ครับ มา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 รื้อบ้าน พาน้องเบียร์มารื้อบ้าน ฝันของเด็กน้อยผู้หนึ่งครับ ที่มีเงินปังปัง ผมก็คิดอยู่ว่า เมืองพี่น้องเมืองใหม่ เป็นบ้านไม้ทั้งหลังไม่มีปูน บ่มีปูนบ่มีหยังเลย เพิ่นคืออยู่ได้ซั้นหนิ เออ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้เหมาช่างไปแล้วครับ เออ น้องเบียร์เหมาช่างไปแล้ว เออ ขอบคุณ เอฟ ซี เอ็น แม่ยาเพิ่นโอนให้ตอนนั้นเนาะ ตั้งแต่โดนๆแล้วล่ะพี่น้อง น้องเบียร์ก็เก็บ เก็บตังค์ตรงนั้นไว้ครับ เพิ่นเก็บเงินหม้องนั้นไว้ครับ เพื่อที่จะมามาทำวันนี้แหละ แต่ก็ถมดินไปแล้ว ถมดินไปแล้ว น้องเบียร์ก็ตั้งใจ ตั้งใจบักคักพี่น้อง นาง เห็นว่าแม่ช่วย อั่น อันนี้นางดีใจว่าซั้น เออ นางอยากเฮ็ด นางอยากทำ อยากมีบ้านมีช่อง นี่ เฮ้ย เป็นสังกะสีแอ้มพี่น้อง มันบ่แม่นไม้ บางหม้องก็เป็นไม้ เป็นสังกะสีแอ้ม คิดเบิ่งพี่น้องยามมันแดดร้อนร้อนมันสิร้อนส่ำใด เออ มันจะร้อนแค่ไหน ห้องน้ำสภาพก็ แล้วน้องก็เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็มีทั้งผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงพี่น้อง ผู้หญิงทั้งบ้าน อืม พากันอยู่จั่งใด พากันอยู่จั่งใดพี่น้อง เป็นตางึดเนาะ และน้องมีพลังบวกเยอะมาก น้องบ่เคยมาอ่อนแอผู้ใดเห็นเลย เป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งคนหนึ่งเลย สุดยอดอีหลี บ่เคยมาแสดง ความอ่อนแอเลยล่ะ แบบ อืม น้องเก่ง มีความขยัน น้องก็ถ่ายคลิปไปนะ เฮ็ดงานเฮ็ดการ เพิ่นให้เฮ็ดหยังน้องก็เฮ็ดได้ เป็นทั้งแดนเซอร์ เป็นทั้งนักร้อง ให้ร้องเพลงก็ร้องได้ เต้นก็เต้นได้ เออ เป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งครับ แล้วก็ตอนนี้ น้องก็ มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ มัน มันดีใจไหมพี่น้อง ดีใจ ดีใจแทนน้องอีหลี สุดยอดเลย บ่คิดบ่ฝันว่าจะ จะได้รื้อบ้านพังๆเก่าๆ ที่ได้มาปลูกใหม่พี่น้อง เออ หลังจากที่เรา เราเอาไม้ออกแล้วแม่นครับ เราเอาไม้ออก เราก็สิไปเอา เอามาเกรดซะก่อน ให้รถ รถไถอะ มากลบดินออกซะก่อน ให้ไล่จากข้างหน้ามาข้างหลังซะก่อน แล้วก็จั่งไปเอาดินมาอีกใหม่ครับ ล็อตใหม่ แล้วก็ถม ถมให้มันแก่นไปจักฮอด รอดอปีใหม่ครับ บ่ปีใหม่ก็เมษาครับ เออ หลังจากนั้นก็จะได้เริ่มปลูกบ้านครับ ตั้งเสา ก็หม้องเก่าล่ะพี่น้อง ใส่หม้องนี้ล่ะเพิ่นว่า ป๊าดโธ่ ไม้ ไม้นี่ก็บ่ปานใดพี่น้อง มัน มันปลวกกินเบิดแล้ว ปลวกครับ บ่แม่นปลวกธรรมดาเด้อ ปลวกปลวก นี่ แล้วก็กินไปเลิกพร้อม นี่กินไปเลิก กินไปเลิกแรง นี่คือความรักความเมตตาของ เอฟ ซี ครับ ขนาดบ่แม่นเรือนเจ้าของเด้อพี่น้อง ข้อยยัง ข้อยยังดีใจแหม ข้อยดีใจแทนแหม ป๊าดว่ะ เด็กน้อยคนหนึ่งสู้ชีวิตมาแต่น้อยน้อยพู้นเนาะ จนมื้อ จนมีมื้อนี้ได้ก็ คนเราเนาะพี่น้องมันดีใจเดะ มันดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่างน้อง ตั้งแต่มื้อแรกที่ผมเห็นเนาะ มาอยู่สิบมื้อก็บ่ได้เต้นเดะ เออ บ่ได้เต้น บ่ได้เฮ็ดหยังเลย นั่งเบิ่งเขาเจ้าเต้นอยู่หั้นล่ะ เขาบอกว่าเขาบ่มีชุด ไม่มีชุดเขาบอก เออ น้องบ่มีชุด เขาเลยให้ ให้ไปนั่งอยู่ข้างเวที นั่งข้างเวทีแล้วก็เบิ่ง น้องก็เป็นแดนเซอร์ เป็นอันนี้ไปเนาะ เออ นี่ครับ นั่งอยู่ล็อกพี่น้องแต่เก่าเป็นแดนเซอร์ จากแดนเซอร์เพิ่นก็เลยดึงมาร้องเพลงครับ ตอนนั้นได้ร้องเพลงกับแม่แก้ม อืม หลังจากนั้นมาก็ได้ขึ้นฉากลำพี่น้อง หลังจากที่ได้ขึ้นฉากสองแล้วครับ เป็นฉากของท้าวยศวิมลเนาะ ที่แรกขึ้นกับพ่อกานต์ชัยครับ จนมื้อหนึ่งเพิ่นได้ขึ้นมาเป็นองค์หญิงพี่น้อง เป็นลูกคนที่หกของท้าว ท้าวสามนครับ เออ ได้ขึ้นฉากนางเอกนั่นล่ะ เออ เป็นพระธิดาทั้งหกทั้งเจ็ด อืม เท่าซุมื้อแหละจนปิดฤดูกาลพี่น้อง แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าน้องจะได้รับบทอิหยัง น่าจะปกติเรานี่ล่ะก็ได้เต้นเป็นแดนเซอร์ปกติเรา เออ เพราะปีนี้นักร้องเยอะมากนะครับ เพิ่นก็สิแบ่งสรรจัดส่วนให้ศิลปินหน้าใหม่นำ เปิดตัวหน้าใหม่นำนะครับ ศิลปินเก่าเราก็อยู่หลายคน ป๊าดโถ ได้ม้างออกแล้วบัดนี้ ได้เฮ็ดแล้ว ได้ทำแล้วนะครับ ป๊าดโถ คิดภาพ เด็กน้อยผู้หนึ่งต้องมาอยู่แบบนี้เนาะ เออ พากันอยู่ได้ นี่ครับ น้องเป็นคนคิด คิดดีทำดีครับ คิด บ่ได้สนใจหยังครับ หัวอย่างเดียว เออ จนมีวันนี้ เออ จนมีวันนี้ครับ ดีใจครับ ดีใจ ดีใจจริงๆ เออ ดีใจแทนน้องเพิ่น ป๊าด ก็รกอยู่เดะพี่น้อง หลังจากพรุ่งนี้นะครับ เฮ็ดหม้องอิหยังเรียบร้อยแล้วก็สิเอารถไถมาเกรด เกรดดินครับ หญ้าก็ปลงดีดีเดะ อืม โอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลงคลิปเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ฝากไว้จักช่องหนึ่งครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะผ่านแล้ว เหลืออีกนิดเดียว แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่เมตตา คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ พบกับคลิปต่อไปครับ ปัญหาพาพี่น้องไปเดินป่า ไปหาเห็ด พรุ่งนี้ครับสิมาถ่ายใหม่ครับ ตอนรถเก็บ เออ กับเก็บของน้องเก็บไม้ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ พบกันคลิปใหม่ เอ่อ คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ